โดนเสยพี่น้องเอ้ย ตัวสีดำๆยิ่งบ่ค่อยถือว่าถ้าตัวแดงๆถือเสยพี่น้อง ม้อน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  ตัวนี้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 สวยเลย ใส่สวยใส่สวย ตัวนี้ใส่สวยเลยไปแล้วแล่นแล้วพี่น้องแล่นแล้วแล่นแล้ว แล่นแล่นแล้ว แล่นแล้ว ใส่หวานเจี๊ยบพี่น้องตัวนี้ อุ้ย อุ้ย เอ้ยโดนนี่โอ้ยนึกว่าโดนแต่ตัวน้อยพี่น้อง โดนฮอดลูกมันวะนี่แม่ ปลาซิวก็บ่เหลือหลุดนี่ โดนสองพี่น้องแต่ตัวน้อยขนาดว่าตัวหนึ่งไหม <laughs> เก็บเบิดพี่น้องตัวน้อยก็เอาถ้ายิ่งถึกแล้ว ปลาใหญ่ไปใส่เบิดเลยพี่น้อง อ๋อมันลงลองอยู่ข้างล่างเบิด โอ้ยคือสิลงแท้เนาะ ลงเลิกโพดจนบ่เห็นบาดนี้ <laughs> ลงเลิกขนาดเลย โอ้ย อยู่เลิกๆก็อยู่ใกล้ๆซะบาดนี้มันก็ยิงบ่ถูกแล้ว ตัวใหญ่หนีเบิดเลยพี่น้องเดี๋ยวสิได้ไปลงต้นไม้อยู่ โอ้ออกไปทางนอกเบิดแล้วบัด นี่ๆตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ลองมานี่พี่น้องแต่มันคือลอยแบบนั้นวะ บ่ลอยหันข้างวะ หันยังหันยังพี่น้องหันยัง ลอยปานปลาเสียเส้นแท้เดี๋ยวนี้ <laughs> อุ้ยแลนจูดเลยพี่น้อง ลอยคือปลาเสียเส้นนี่ไหม ลอยหันข้างให้ก็บ่ลอยจักเทื่อ บัดปลาหน่อยๆมันยิ่งเถือกปลาหลายๆมันล้นยิ่งบ่ถือ <laughs> จักแนวใด นี่พี่น้อง ปลาหลุมตัวนั้นพี่น้อง ถือบ่วะ โอ้เอาโดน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  โดนอยู่พี่น้องโดนอยู่ เอ้าหลุดซ้ำพี่น้องเอ้ยหนัว มันมีปลาหลุมอยู่นี่พี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยนี่ นี่ ปลาหลุมตัวนี้นี่ เอ้า โดน โดน โดนพี่น้อง <laughs> เฮ้ย คิดว่าบ่ถืกไหม โดนเสย โดนเสยพี่น้อง โดนเสย <laughs> อย่าถืกมินเด้อ อย่าถืกมินเด้อ อย่าของ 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 มา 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 ก็ถืกหยังล่ะพี่น้อง ถืกหางมันนี่แหม อุ้ย หลุดบ่เนาะบาดนี้เนาะ ตัวเป็นโลมันไปไสแล้ววะ มันไล่กันกับตัวนี้แหละพี่น้อง แต่ตัวเป็นโลมันแดงไปบักใหญ่เลยนะ โอ้ย สิหลุดแล้วนี่ เหลือหน่อยเดียว เหลือมิลเดียวนึงพี่น้อง ถืกหางน้อยเดียวนึง ศูนย์มันขยับบ่พี่น้อง มันได้ยิงบ่ถืกจักโตเลย สี่ห้าโตนะ ยิงบ่ถืกจักโตเลย นี่ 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 ตัวนี้ ตัวนี้ เฮ้ย โดนแล้วพี่น้อง อ๋อ มันต้องยิงแบบนี้นี่เอง มันจังสิถืก จะใส่สวยๆเลยพี่น้องเนี่ย ยิงบ่ถืกเองวะ พลาดหลาย อ้าว ไปเกาะหยังอีก เอ้า เข้าตากรรมการนี่พี่น้องเอ้ย มีแต่ไซส์รุ่นนี้แหละพี่น้อง แต่ผมยิงบ่ถืกเอง ฝนก็กำลังมาเลยพี่น้องเอ้ย ลงไป ลงไป อย่าดื้อ อย่าดื้อ ตัวนี้ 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 สวยเลย ใส่สวย ใส่สวย ตัวนี้ใส่สวยเลย ไปแล้ว แล่นแล้วพี่น้อง แล่นแล้ว แล่นแล้ว แล่น แล่นแล้ว แล่นแล้ว ใส่หวานเจี๊ยบพี่น้อง ตัวนี้ ใหญ่บ่วะตัวนั้น เนาะ ใหญ่บ่ ลองเบิ่งก่อน ใหญ่บ่ โดน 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 ใหญ่บ่พี่น้อง อุ้ย ใส่สวย ใส่สวยพี่น้อง ตัวนี้บ่ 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 เฮ้ย บ่ถืกอีกแล้ว เฮ้ย เป็นหยังวะ เลือกว่าสิเอาสอง เอา โดน โดน โดนวะ โดนเสยพี่น้อง โดนเสย โดน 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 เอ้า คิดว่าบ่ถืกแหม โดน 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 โดนอยู่ โดนอยู่ โดนอยู่พี่น้อง โดนอยู่ สวย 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 เก็บเรียบเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ น้อยใหญ่ เอาเบิด ปลาเกลือ อุ้ย อ้วนๆ เลย ตัวน้อยก็ได้ บ่ได้ธรรมดาเด้อ นี่ ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ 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 ตัวนี้เลยพี่น้อง ตัวนี้ ตัวนี้ ฉันเล็งเธอไว้แล้ว นั่น อู้ ตัวงามเลยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ ตัวงามเลย ตัวงามเลย เพราะว่าฝั่งพุ้นมันล่มพี่น้อง ผมก็เลยย้ายมา ย้ายมาฝั่งนี้ เสียงรถอาจสิบึ้ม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 แน่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันอยู่ข้างทางครับผม พี่น้องเอ้ย หลายโพดเนาะ ถืกสอง เดี๋ยว นี่ เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ เอาตัวนี้พี่น้อง เอาตัวนี้ ตาย ตุยเลยพี่น้องเอ้ย หงายท้อง หงายท้องพี่น้อง สายผมคือฟูคักฟูแน่ อ๋อ คือขอดกันดีเลยวะ เดี๋ยวเอาปลาขึ้นมาก่อน เอาปลา โอ้ ใส่สวยอยู่พี่น้องเอ้ย พอดีทอดเลยนี่ นี่ แก้วพี่น้อง หวานเจี๊ยบ เก็บครับผม สวัสดีครับผม พี่น้องทุกท่านครับผม กลับมาฮอดบ้านพี่น้อง ย่านเอามาบ่ไหวพี่น้องเอ้ย หลายโพด หวานเจี๊ยบพี่น้อง กองอีหลีเลยพี่น้อง ปลาข้องพี่น้อง หวานเจี๊ยบเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อ นี่ตัวโทฟี่มานำเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ย โทฟี่ ใหญ่สุด พี่น้องเบิ่งเนี่ย หมานคือเก่าครับผมพี่น้อง ยิ่งบ่ไหวเลย ยิ่งบ่ถืกทางหลาย ถืกท้องหน่อยครับผม ไป คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ขอตัวลาแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ